สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆอีกแล้วนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Mid นะครับ เป็นตัวกลางนะครับ Middle นั่นเองนะครับ เป็นตัวกลางนะครับ โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ราคาเสนอขายเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงนะครับ วารันตีวารันตีศูนย์ยังเหลือนะครับ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Toyota Revo นะครับ ตัวกลางนะครับ ตัว Mid นะครับ เป็นสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้นะ เป็นสีขาวนะครับ สวยมากนะครับ ใครที่กำลังมองหานะ รถกระบะ สี่ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ค่าย Toyota นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้เป็นตัวกลางนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ คันนี้เป็นสีขาวเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วารันตีศูนย์ยังเหลือใช้ได้อีกยาวนะครับ คันนี้นะครับ โดยรวมเป็นสีขาวรอบคันนะครับ กันชนหลังเป็นโครเมียมนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ เลขไมล์เพียง สองหมื่น เท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับ Toyota Fortuner สี่ประตู เกียร์แมนนวลก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คันนี้ก็จะ Minor Change ทั้งคันนะครับ กันชนด้านหน้า ไฟด้านหน้าต่างๆนะครับ Minor Change ตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้ากันชนหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เป็น Minor Change เลยนะครับ ไฟหน้าดวงหลักเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ คล้ายๆของค่าย Honda นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีโครเมียมสี่เหลี่ยมอยู่ข้างในนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ดวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมข้างใน ตรงนี้ก็จะมี Daytime Running Light นะครับ จะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ หล่อมากจริงๆนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะมีครอบสีดำเงามานะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก เป็นครอบไฟตัดหมอก ต้องบอกว่าดีไซน์นี่หรูหรามากนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ สลับโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้โตโยต้าอันใหม่นะครับ แบบใหญ่ๆเลยครับ มือขนาดมือผมแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่มากจริงๆนะครับ ดูนะครับ หม้อนงหม้อน้ำอะไรต่างๆนะครับ ใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ คันนี้นะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือสนใจนะครับ Revo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัว Mid นะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาดูข้างในนะครับ เดี๋ยวดูรอบนอกก่อนนะ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็บังโคลนด้านในนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวถังก็เป็นสีขาวมีรอยอาร์คต่างๆนะครับ ซีลทางมะพร้าวนะครับ ตัวโช้คก็แท้เดิมโรงงานนะครับ คำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ต้องบอกว่ารถสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ คันนี้นะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ น้องๆป้ายแดงเลย เป็นแม็กหกรูนะครับ เป็นแม็ก two-tone นะครับ แม็กสีดำปัดหน้าเงายางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ของ Bridgestone นะครับ คันนี้ด้านข้างก็จะมีบันไดมาให้นะครับ รถสไตล์สี่ประตูยกสูงตัว Prerunner เนี่ยจะมีบันไดด้านข้างมาเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูตรงประตูด้านนอกก็จะมีโลโก้ Hilux นะครับ พร้อมกระจกมองข้างนะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ หูช้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงปลายกระจกก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เขาเรียกไฟเลี้ยวปลายกระจกนะ แต่อันนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ กระจกโตโยต้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ รถของเรานะ รถแท้ศูนย์แน่นอนนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียม อยากให้ดูภายในนะครับ ภายในของตัว Mid นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ กึ่งต่างเคาะนะ เพราะว่าจะไม่ใช่ผ้าแบบผ้าจ๋านะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ มีลวดลายการตกแต่งเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ลายเส้นต่างๆแบบนี้นะครับ ก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีเทานะครับ สวยมากจริงๆนะครับ คันนี้นะครับ ตัวเบาะไม่มีช้ำนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ สองหมื่น วารันตีศูนย์ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตรงพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบต่างๆใช้ได้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้ทุกดวงนะครับ ตัวแผงประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ สลับกับสีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยผ้านะครับ สีดำนะครับ ทำให้ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากนะครับ นี่นะครับ ก็จะหุ้มสีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับ ออโต้บานคนขับนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อก ปรับพับกระจกไฟฟ้ามองข้างนะครับ พวงมาลัย multi นะครับ แล้วก็สลับสีเทาอย่างนี้นะ ตรงรุ่นเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Mid นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เหมือนตัว E ของรุ่น Revo ก่อนหน้านี้นะครับ คันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะมีออปชันเยอะเลยนะครับ มีหน้าจอแสดงผลนะครับ มีระบบนำทางนะครับ แล้วก็ แสดงผลของกล้องถอยหลังนะครับ ผ่านจอตรงนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ หน้าจอใช้งานง่ายนะครับ เป็นแบบว่า push ตรงจากตรงนี้นะครับ หรือว่าจะ touch screen ก็ได้นะ ส่วนตัวแอร์ก็เป็นระบบแอร์ manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลมนะครับ ปรับทิศทางนะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet นะครับ แล้วก็ปุ่มปิด traction control นั่นเองนะครับ นี่นะครับ รถใหม่ๆเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์หก สปีดนะครับ นี่นะครับหก สปีด เกียร์ R ก็จะดันซ้ายสุดไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีเทาเมทัลลิกนะครับ มาพร้อมลูกเล่นของเขาเหมือนเดิมนะครับ ก็โหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับ ใครใช้งานอยู่ก็ทดลองใช้ได้นะครับ อัตราการตอบสนองคันเร่งดีมากนะครับ คอนโซลตรงกลางดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ สวยงามมาก ตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นสีดำเป็นไฟเบอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสีเทาคาดไปนะครับ มีแอร์แบ็กห้าใบนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ กึ่งสังเคราะห์นะครับ เพดานห้องโดยสารนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับ ไฟในห้องโดยสารใช้งานได้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับ เปิดติดนะ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ตัวบังแดดนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ เกียร์ manual นะครับหก สปีด เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ภายในห้องโดยสารของเจ้า Revo Prerunner ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับ แต่แต่ว่าห้องโดยสารต้องบอกเลยนะ กว้างมากจริงๆนะครับ รถนี่แทบยังไม่ได้ขับเลยนะครับคันนี้นะ เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทนะครับ ใครที่สนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้เลขไมล์สองหมื่นนะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ ก็จะมีมือจับอย่างนี้นะสองฝั่งนะครับ เพราะว่ารถตัว Prerunner เนี่ยจะเป็นตัวสูงก็มีมาให้ก็ค่อนข้างดีนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุหรือเด็กนะครับ ก็สามารถเหยียบจากบันไดนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นแล้วก็ไปจับตรงนี้ได้นะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้านะเช่นกันนะครับ สีดำนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ สามารถพับเก็บได้ก็ดึงขึ้นมานะครับ นี่นะครับทำให้เพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้อีกนะครับ ด้านล่างก็จะมีแม่แรงนะครับ แล้วก็ถุงเครื่องมือนะครับ เพียงดึงเชือกขึ้นมานะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว สี่ ประตู Prerunner นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบรกดัมนะครับ เป็นดัมเบรกขนาดใหญ่นะครับ พร้อมแม็กอลลอยนะครับ สีดำปัดหน้าเงานะครับ ตัวคัสซีเป็นคัสซีเดิมนะครับ แท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ดูนะครับ ส่องให้ดูยังข้างในเลยนะครับ ว่ารถเราสภาพเดิมขนาดไหนนะครับ นี่มองเลขตัวถังเห็นเลยเห็นไหมฮะ ต้องบอกว่ารถใหม่จริงๆนะครับ ใครที่กำลังสนใจนะรถกระบะสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะครับ ตัว Prerunner นะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ด้านท้ายของคันนี้นะครับ ก็จะมีกันชนด้านหลังนะครับ เป็น อ่า เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีมือเปิด หุ้มโครเมียมมานะครับ ตรงนี้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และคันนี้ก็ยังมีกล้องถอยหลังมานะครับ มันจะไม่เหมือนตัว Revo ปีสิบเก้านะครับ คันนี้เป็นตัว Mid นะครับ ออปชั่นค่อนข้างเต็มนะครับ อาจจะเป็นแค่เบาะผ้านะ นี่นะครับ โลโก้ Toyota ทุกอย่างอยู่ครบ ไฟท้ายเป็น Minor Change แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอดเส้นอย่างนี้นะ แบบเต็มดวงนะครับ เวลาเราสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้นเป็นหยักๆเหมือนเลขสามนะครับ แล้วก็ไฟถอยอะไรต่างๆ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มมากจริงๆนะครับ โลโก้ทุกจุดอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ warranty ศูนย์นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะออกรถไม่ได้นะครับ เพียงทักเข้ามาคุยหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมเนี่ยแหละเดี๋ยวผมให้คำแนะนำนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Prerunner สองจุดสี่ Midnight นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ ขออภัยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ สี่ประตูตัวสูง เกียร์แมนนวลนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ท่านใดสนใจออกรถก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ บริษัทอยู่มินบุรีนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ